ครับผมเพชรเดินชนดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม4 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยดาบรันสารคามครับ
อยู่ที่สารคามเลยเนาะมีใครเป็นคู่ซ้อมคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ พี่ฟ้าประธานพี่ฟ้ามีชัยครับพี่แมกนัมดาบรันสารคามครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูง158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
54 55ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินบูครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เดชเพชร
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยบูเหมือนกันแต่เขามีเข่าด้วยครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ตียกหนึ่งยกสอง ตีหมัดเจาะยางก่อนครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเลยใช่ไหมอย่างเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
ครับ ต่อย2-3 ไฟต์ครับ
ไฟต์ล่าสุด
ชนะครับอยู่ทางเพชรบูรณ์ครับ
ออกไปต่อยข้างนอก
ครับ
วันนั้นช่างต่อยปะหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยวันนั้นเวทประมาณเท่าไหร่ที่ต่อย
อะไรครับ
ที่ปล่อยต่อยประเวทเท่าไหร่
54 55
อ๋อแล้ววันนี้ต่อยเวท100เท่าไหร่
114ครับ
อย่างน้ำหนักวันนี้คิดว่ามีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหาครับ
คิดว่าวันนี้จะมาเกินหรือมาขาด เช้านี้
มาเกินนิดหนึ่งครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณขีด2 ขีดครับ
ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
เราต่อยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละประมาณ
อะไรครับ
ต่อยไว้ประมาณเท่าไหร่ละทั้งหมดเลย
ประมาณ100 กว่า
100 กว่าไฟต์เนาะเราคุมมาประมาณกี่กิโลครับไฟต์นี้
ครับ คุมมาประมาณ 3-4 โลครับ
3 กิโลเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ชาวมหาสารคามช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับค่ายมวยดาบรันสารคามครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่แน่นอนครับ
คู่แรกช่องทูด้วยวันนี้เปิดหัวเลยนะ
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณน้องชาย